อยากลบโพสต์ที่แชร์ไป ยังกลุ่มสาธารณะออก เฮ็ดแบบใด สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พบพ้อกันกับบ่าวนัทอีก ตามเก่าตามเคย นะครับ สวัสดีเหมือนเดิมนะครับ ผ่านหน้าจอโทรศัพท์นะครับ ผ่าน Facebook สวัสดีพี่ๆน้องๆสู่ผู้สู่คน นะครับ มื้อนี้จะมาแนะนำนะครับ วิธีนะครับในการ ลบโพสต์นะครับที่เฮาแชร์ไปยังกลุ่มสาธารณะ นะครับที่ แอดมิน นะครับบ่ทันได้กดอนุมัติให้นะครับหรือว่ากดอนุมัติให้ก็ตาม นะครับที่เฮาต้องการลบออกนะครับบ่อยากเก็บไว้แล้วนะครับในหัน นะอยากจะลบออกไปนะครับเพราะว่าแชร์ไปแล้ว รอการอนุมัติอิหยังก็ว่ากันไป นะครับ ก็เลยอยากจะลบออกไป นะครับหลายๆคนบ่ฮู้ว่าสิไปลบบ่อนใด เนาะ นะครับมื้อนี้บ่าวนัทจะพาไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ภาพหน้าจอครับไปกันเลย <coughs> ต่อครับพี่น้อง เนาะ นะครับเฮาเข้ามาในอ่า Facebook นะครับ แล้วเราก็ไปกดที่ เดชบอร์ดก็ได้ นะครับอันนี้บ่าวนัทขออนุญาต ใส่เพจสำรองบ่าวนัทครับ นะครับ แล้วเราก็เลื่อนหาคำว่า จัดการโพสต์ เนาะพี่น้อง นะครับจัดการโพสต์มันสิอยู่ ล่างๆนะครับนี่จัดการโพสต์ นะครับจัดการโพสต์เราหาได้สองที่นะครับถ้าไม่อยู่ตรงเครื่องมือ นะครับก็จะไปอยู่อีกที่หนึ่งก็ตรง ไข่ปลาจุดไข่ปลาสามจุดขวามือด้านบน นะครับ แล้วเราก็เลื่อนหา นะครับจัดการโพสต์ตรงนี้ก็ได้ นะครับ ก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าใครจะหา นะครับ อ่ะ ต่อครับพอเรามาหาเจอคำว่าจัดการโพสต์เราก็กดเข้าไป เนาะ นะครับกดเข้าไป แล้วเราก็ ตรงนี้ก็จะมีกำหนดเวลาไว้นะครับแล้วก็เผยแพร่แล้ว นะครับแล้วก็โพสต์ของกลุ่มนี่เราก็กดเข้าไป นะครับเราจะเห็น ที่เราแชร์ไป นะครับในชื่อของกลุ่มนี่มือใหม่เพิ่ม เพื่อนนะครับแล้วก็แลกผู้ติดตาม อันนี้ก็แลกผู้ติดตามเหมือนกันนะครับอันนี้รอดำเนินการอยู่อย่างเงี้ย นะครับเราก็ถ้าเราต้องการที่จะลบนะครับเพราะว่าตรงนี้ เป็น แอดมินนะครับที่ใช้มือ นะครับ กดเนาะนะครับมันก็เลยรอดำเนินการอยู่เนี่ยนะครับเราก็กดติ๊ก นะครับ ติ๊กไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ติ๊กไป แล้วเราก็กดตรงปุ่มแก้ไข นะครับ นะครับกดปุ่มแก้ไขแล้วก็ลบย้ายไปที่ถังขยะ นะครับแล้วก็กดคำว่าลบ นะครับ ตรงนี้ นะครับก็จะลบออกไปนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ ผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปด้วยนะครับขอบคุณครับ